ถึงเวลาวิชาสังคมศึกษานะคะ ยังอยู่ในหน้า สามสิบแปด ค่ะนักเรียน สัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องวันวิสาขบูชาใช่ไหมคะ วันนี้ก็ต่อด้วยวันอัฐมีบูชา เป็นยังไงอัฐมีบูชา อ่านกันก่อนนะ วันอัฐมีบูชานี้ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า อ่านักเรียนเข้าใจไหมอ่ะ วันถวายพระเพลิงก็คือวันเผา วันเผาของใคร ของพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ว่าวันนี้นักเรียนไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่าเขาไม่ได้จารึกว่าเป็นวันสำคัญอะไรมากมาย เป็นแค่วันเผาของพระพุทธเจ้า ไม่มี อ่า เหตุการณ์สำคัญอะไรมากมาย เขาก็เลยไม่ค่อยกล่าวถึงกันเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เป็นวันหยุดในปีปฏิทินด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูขอผ่านเลยนะ สำหรับวันอัตมีบูชา เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องวันอาสาฬหบูชากันดีกว่า อ่า มาเรียนรู้กันต่อในวันอาสาฬหบูชา อ่านกันก่อนนะคะ วันอาสาฬหบูชานี้ตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก และมีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในโลก ทำให้พระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยครบสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมวิดีทัศน์กันก่อนนะคะ
วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาไปทำบุญกันเถอะ คือวันอะไรเหรอ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี เป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้ได้สองเดือน โดยแสดงปฐมเทศนา โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีแคว้นมคธ และในวันนั้นเองพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม และขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะและพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมซึ่งหลังจากการปฐมเทศนาแสดงจบพระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันและขออุปสมบทเป็นพระภิกษุพระพุทธเจ้าก็ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระโกณฑัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาต่อมาพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทตามลำดับแต่วันอาสาฬหะพวกเราไปทำอะไรกันเหรอ กิจกรรมที่นิยมทำในวันอาสาฬหะก็คือทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาสวดมนต์และในตอนค่ำก็จะมีการเวียนเทียนซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของคนไทยเรา โอเคงั้นเราไปทำบุญกันเลย ไป
หลังจากชมวิดีทัศน์แล้วคุณครูมีงานให้ทำนิดหน่อยเป็นการบ้าน ก็คือให้นักเรียนคัด วันสำคัญก็คือวันอาสาฬหบูชาจากหน้า สามสิบแปด นี้ลงไปในสมุดวิชาสังคมนะคะ เมื่อคัดเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งคุณครูด้วย นักเรียนจะได้มีความกระจ่างในวันสำคัญของเราอีกวันหนึ่งก็คือวันอาสาฬหบูชาเป็นความรู้เพิ่มเติมค่ะ โอเค คุณครูมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ